ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะพาไอดอลของผมไปรับลูกสาวนะครับ
เย้
เขาจะตื่นเต้นแค่ไหนกันนะไปดูกันโกโก้ซ้อมหนึ่งรอบมา จริงๆเธอทำให้ฉันได้ จริงๆมันน่ารู้อย่างนี้เก่งมากเอาแบบนี้นะเอากล้องใครกล้องใครใหม่ จริงเธอทำให้ฉันได้ จริงๆมันน่ารู้
คือน้องรักหรือน้องกลัวน้องหนีแตกกระเจิงไปหมดเลย
ได้ครับได้ครับแม่สวัสดีครับผมโจ๊กโซคูครับก็นั่งอยู่ตรงแถวข้างพี่ส้มมารีก็คิวยังว่างนะครับน้องน้องถ่ายไหม ถ่ายกับพี่ไหมเราชื่ออะไรเนี่ย
อังเปาครับ
อังเปาถ่ายกับพี่หน่อยเอออังเปาขอบคุณมากนะใครอยากถ่ายรูปกับพี่ส้มไหม มาถ่ายรูปก่อน ทีละคนทีละคนทีละคน
อันนี้ขบวนเด็กนะคะ แค่เธอกับฉันเพียงนี้เรานับดาวด้วยกันเปิดโหมดพระจันทร์อยู่กับฉันได้หรือเปล่า